เพลยนะมึงอย่างนี้
มึงดักปล้นเขามึงโดนยาหรือเปล่าฮะไอ้หนุ่ม
ไม่ใครกับเพื่อนนะใครใส่เพื่อนเอ๊ะ
ลุงพูดภาษากะเหรี่ยงโชน
เม่แน่
อะไรกันแน่
มันดูใส่อ่ะดูใส่ไปนะดูใส่ไปนะ
เร็ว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 
ลุง
ฮะ
ดึกดึกดึกอย่างนี้จะมีคนขับรถมาเองไหม
น่าจะมี
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะในเวลานี้ผม แล้วก็ลุงชัยนะครับ แอบมาย่องพรานป่านะครับที่เคยดักกระทืบผมนะทุกคนเนี่ยน่าจะจำกันได้ดีเลยนะผมโดนผมจำขึ้นใจมาก แล้วตอนนี้ลุงชัยบอกว่าอะไรนะลุง มีสายลุงเหรอ
ถูกต้องครับ
อาจจะเห็นหน้าลุงไม่ชัดนะเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู ก็คือ
ครับทุกคนก็ มีคนเนี่ยบอกผมมาว่า ไอ้พรานที่กระทืบแดงเนี่ย มันจะอาศัยหรือว่าดักปล้น บริเวณทางเส้นนี้นะครับซึ่ง ผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่ไปจากที่ตรงนี้นะครับ
โอ้มด
ถ้าไปอีกข้างหน้านู้นเนี่ยก็อาจจะถึงที่ที่มันดักรอหรือว่าดักปล้นพวกชาวบ้านนะครับทุกๆคน
มันนอนบางทีมันหลับไปเลยนะตอนนี้เรามาแอบมาดึกนะลุงนะ
ครับผม
ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสแบบได้กระทืบมันแน่นอนนะครับทุกคน ลุงพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนมดเยอะไม่ไหวนะครับ นี่นะเชือกเดี๋ยวจะมัดแล้วก็แกล้งมันให้หนักเลยนะครับไอ้นี่ นี่นะเชือก ไปลุง มดอะไรวะ เต็มไปหมดเลย โอ้โหว่าแล้ว ผมโดนมดยำนะครับ ดอกอะไรเขาแก่
เห็นแต่ว่า มันน่าจะอยู่แถวทางเส้นนี้แหละ
แอบได้ไม่ไกลหรอกทุกทุกคน นะครับ
แต่ไม่รู้ ว่ามันจะมาตอนไหน
มันมาแน่นอนแหละลุงผมก็หลับอยู่แถวนี้แหละ ก็สายลุงบอกมาแบบเนี้ย สายลุงจะโกหกลุงเหรอ คงไม่ใช่หรอกผมว่า โอ้ขาลุงนี่โดน โดนแล้วลุง
พูดแล้ว เดี๋ยวหาว่าโม
ดูขาลุง
เดี๋ยวเป็นว่า ไม่ขออธิบายจะดีกว่า
ขาลุงกระเพกลุงก็มานะครับทุกคนต้องรีบป่าไม่เสร็จสิ้นนะลุงบอก เดี๋ยวลุงค่อยอธิบายแล้วกันนะว่าขาไปโดนอะไรมา นี่
ครับผม
ก็พาลุงไปหาหมอมาแล้วนะครับพันขาเรียบร้อยแล้วโหอักเสบหนักเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีดวงไฟเหมือนอยู่ข้างหน้านู้นเลย
เห็นไหม แอบปิดหน่อยไหม เฮ้ยดวงไฟว่ะ เมื่อกี้
โอ้
ลุงเจ็บขาลุงไหวไหม ลุงไหวเปล่า
ไหวอยู่ เหมือนมีดวงไฟอยู่ข้างหน้านู้นเลย
แอบไหมเปล่า
ฮะ
ไม่รู้ว่าตัวอะไรเข้าตาผม
ไอ้หมอนี่
มดอย่างเยอะเลยเมื่อกี้
ต้องโดนสักที
อยากเอาคืนมันมากเลยเนี่ยผมนอนรอ อดทนไม่ไหวแล้วนะ โอ้โหมดอย่างเยอะเลยลุง โอ้โหมีทั่วป่าเลยเหรอ
น่าจะเป็นพวกมดดำ
เยอะมากทุกคนผมโดนไม่รู้กี่ตัวนะ ย้ำผม ก็ไม่เห็นจะมีใครนะ แล้วสายลุงบอกว่าอยู่บริเวณนี้เหรอ
มันอยู่แถวนี้แหละ
ไอ้พวกนี้เวลามันนอนนี่น่าจะเนียนเหมือนกันนะผมว่า ตอนคืนอะ
ถูกต้องครับ
ส่องตรงไหนข้างในกันไหมลุงเข้าไปดูหน่อยไหม ลุงไหวไหมเดี๋ยวผมไปดูให้ลุงนั่งก่อน อืม ไม่พบใครเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีใครเลยลงตรงนี้
มันหลบ ไม่มันก็แอบมองเราสักทีเนี่ยแหละ
ดึกขนาดนี้มันยังไม่นอนอีกเหรอ
ใช่ เห็นว่า วันนี้มันมา มันน่าจะไม่ได้เอาอาวุธติดไม้ติดมือมาด้วย สงสัยจะไม่เก่งเหมือนวันที่มันทำร้ายเอง
เฮ้ยแล้วไอ้สายลุงที่เจอนี่ไม่โดนยำเหรอ หรือว่าแอบเนียน
ไม่โดน ก็อย่าให้เขาเจอก่อน เราต้องเจอเขาก่อน
โอ้โหขาลุงไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่
เริ่มเป็นห่วงลุงแล้วเนี่ย โอ้ตาผม อะไรเข้าไม่รู้เนี่ย ไปเคืองไม่หมดหรอก โอ้ไฟฉายอะไรครับเนี่ย อ่อนด้อยมากเลยไฟฉาย
มันหลบอยู่แถวๆนี้แหละ มันไปไหนได้ยังไม่ไกล
ไปลง ลงไป ไปด้านหน้าไป ตรงไปดู ผมบอกได้ว่าไม่พ้นมือลุงชัยแน่นอนนะ
เตะขวาไม่ถนัด ก็เตะซ้ายได้เหมือนกันแหละ
เสียงใครตะโกนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยลุงลุงลุง ย่องดูก้อนหินก้อนนั้นไหม โอ้ยลุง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 เจอหลังต้นไม้เปล่านะ
เออ
เนียนจัด
รองเท้า แล้วมันไปหารองเท้ามาใส่จากไหนวะ
ปล้นเปล่า
มันปล้นมาแน่เลย
ผมมาปล้นอยู่แล้วอันเนี้ย
คอยดี
มันหลับอยู่นะ กันเลยไหม
เชือกมา
อะไรลุง
เชือก
เอาเชือกเลยเหรอ
ลงไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ผมมีมีดเอาไหม
ไม่ได้มา
มีไหม
มาก็ได้
เอาลุงมีด เชือกเดี๋ยวค่อยจับมัน จับมันเลยคนมันไม่ได้หรอก
เฮ้ยใครตะโกนมา
พวกมันหรือเปล่า
ดังลั่นป่าเลย
อะแฮม
เฮ้ย ทำอะไรอยู่ครับพอลูกยอ เฮ้ย
ยังไม่ตื่นอีก
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
เก็บไปเลยเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะใช่เก็บไปเลย
ฮะ
เก็บไปเลยเลย
เอ้ย
เดี๋ยวก็รู้เอง
เอ้ย
ฮะ
มึงขยับมึงโดนนะ มึงเห็นเปล่าเขาถืออะไรอยู่
ขายลูกสาวยี่ยี่
มึงอยู่นิ่งๆ
ขายลูกสาวยี่ยี่
เฮ้ย
ไอ้
ขายลูกสาวยี่ยี่
มึง
มึงอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆ
พูดมากไอ้เหี้ยนี่กูขอสักทีละไอ้เนี่ย
ขายลูกสาวยี่ยี่แน่
วันนั้นทำกูไว้เยอะมึงเนี่ย ขอสักทีนะ ที่อย่างนี้มาบอกว่าให้พูดกันดีๆมึง
ขายลูกสาวยี่ยี่อ่ะ
กูแค้นมึงไม่หายเลยนะ
มาคนไทย อยู่นิ่งๆ
กูแค้นมึงกูแค้น
เฮ้ย มันจะหลบ
ทีนี้บอกว่าให้พูดเพราะๆเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงนิ่งมึงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เฮ้ย 你去啊！
อยู่นิ่ง
要去啊！
เงียบ เฮ้ย
哎呀！
อยู่นิ่งๆ
อุ๊บเอ้
แทงเลยนะลุงถ้ามันขยับแทงมันเลยฉี่ฉี่จะใช่นะคุณบงอะมันออกว่านะ
ย
你去了一呢？
โอเค
โอ้ย
你三妹呢？
โอเค
play 呢？play play
จับแม่งเลย
play 呢？ play 我把人赢，不 play 呢？
เฮ้ยมึงอยู่ป่ะนิ่งป่ะไม่นิ่งไม่นิ่งกูดึงนะ
จ่าอะไรกี่แน่เฮ้ย
ไม่นิ่งกูดึงคอมึงนะนิ่ง
จ่าอะไรกี่
play play
จ่ามือกันเลยอะฮะ
play
นิ่ง
play 呢？
นิ่ง
play 呢？
เบาๆเฮ้ย
都没有呢？
มันเงียบมันก็จบแล้ว
ดึงของนะส่งให้นะ
เงียบ
เฮ้ย
บอกให้มึงเงียบ โดนนะ
เงียบ
เออ
เงียบ
เออเออเดี๋ยวไม่อะเดี๋ยวไม่อะ
มึงเงียบก็จบแล้วเฮ้ย
มึงอยู่นิ่งๆอู้ก็เกินอย่ามาบ้าเนื้ออู้ก็เกิน
เครื่องไส้อะ ฮะ
อย่าเพลยนะ
มึงอยู่นิ่งๆ
มึงดักปล้นเขามึงโดนยาหรือเปล่าฮะไอ้หนุ่ม
ไม่ใครกับพ่อนะใครใส่พ่อเอ๊ะ
ลุงพูดภาษากะเหรี่ยงโชนไปดิ
มัดตัวมันไว้ มัดแม่งมัดยันขาเลย
มองไง
พ่อใจสิขนาด
เฮ้ยมันมองหน้าผมแค้นจัดเลยว่ะลุง <laughs> มึงจะหนีรอดได้ไงกูมัดมึงไว้เนี้ยแหละกูทิ้งไว้สักสามสี่วัน
ใจสิขนาด
เฮ้ยมึงอย่าแหกปากดิวะ
ใจสิขนาดดูใส่ในใส่ไหนเกลือ มึงใส่เนะ
เฮ้ยอืมอืม อืมอะไร
<laughs> โอ้สะใจว่ะ
ใจสิขนาด
มึงเงียบปากมึงก็จบแล้วเฮ้ย ไอ้หมอนี่มึงดื้อดึงจริงๆเลยเว้ย
ใจสิขนาดดูใส่ในใส่ไหนเกลือละ
มึงยิงดินเยอะมึงยิงเจ็บ
จ้าเลยพี่ โอ้เกินแน่
โอ้เกลือเนี่ยเพลยเลย เพลย
ไอ้ปล่อย
เพลย
กูปล่อยมึงมึงก็ทำร้ายกูดิวะ
โอเค อยู่นิ่งๆมึงไม่อยู่นิ่งมึงโดนนะ ถามหน่อยไหมว่ามันมากับใครนี่ มาใคร เมื่อกี้ปะแล
ไม่รู้ไหน
คือ มันคือเบอร์เลย
อ๋อเพื่อนหาไม่เจอแล้วรองเท้าใครเนี่ย
เจอผมมือของไผ่
ไม่ต้องเอามันต้องไปทั้งนั้นนั่นแหละ
เซตเดิมเลยนะมึงกูจำได้แม่นเลยเนี่ยเซตมึงเนี่ย
ของไผ่อะผมมืออยู่เซลล์อยาก
มันบอกว่าเจ้าของรองเท้ามันฆ่าทิ้งไปแล้ว มันหมายความว่าไงวะ
ดูใส่หัวอย่างแน่
แต่ไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหมคนที่อื่นใช่ไหม
มึงเกินเลยเนี่ย
มันบอกมันบอกว่าที่อื่นนะครับทุกคน ไม่ใช่ที่นี่
ดุนมาวานด้วย ดุนมาวานด้วย
เออ
เฮ้ย
ขนาดลุงเจ็บลุงยังต้องมาหามึงเนี่ยมึงต้องเป็นคนยังไงวะ เฮ้ยพวกมันเรียกลุงเดี๋ยวเบาๆหน่อยนะ บอกว่า
เพื่อนมึงแหกปากเหรอ
ถ้ามึงขยับ
กูบอกแล้ว
โอ้ยสกา
แทงแทงนะ
เงียบเงียบกูบอกให้เงียบ เฮ้ย เฮ้ย นี่แค่มือเปล่านะเว้ย
เลยเนี่ย
อยู่นิ่งๆ
ไม่เอา
เบา
เลยเนี่ย
เบา
กูบอกให้มึงเบาๆไอ้นี่
เฮ้ย
เลยเนี่ย
เพื่อนมึงมากูเอาหมดเลยนะ
เบาเบา เงียบ
อืมว่านอนสอนยากจริงๆไอ้นี่
เพื่อนมึงมาอะไรนะกูเอามึงตายเนี่ยไอ้หนุ่ม
แกคนอยู่สูงแกละไม่สามเมเนี่ย
<laughs>
อะไรกันเนี่ย
มันดูใส่ดูใส่ไปนะดูใส่ไปนะ
ปิ้ง
ดูใส่ดูใส่นะ เออ เออ เออไม่อ่ะ
เงียบ
ถ้ามึงเงียบมึงจะไม่โดนอะไรเลย
เงียบ
หนูว่าเกินนะเบอร์น้องแม่
มึงเอาของ มึงเอาของที่ชาวบ้าน ที่มึงไปขโมยของชาวบ้านมา มึงเอาไปเก็บไว้ไหน
อืมของอยู่ไหนหมด
ฮะ
พระเยซูเหลืออันชาหายนะ
มันบอกว่ามันขายไปหมดแล้วใช่ไหมลุง
พระเยซูอันชาหายอ่ะ
ใช่
ทะลึ่งอ่ะไอเนี่ย
ไหนมึงบอกว่ามึงฟังไทยไม่ออก ฮะ
เรียกซีเอ็มซีมาใส่เลย
เออ รองเท้านี่ก็ไม่ใช่รองเท้าป่าแน่นอนแหละ
แล้วทำไมกูพูดมึงถึงตอบได้
ยี่แน่ซี่เลยจีละ
ฟังออกนิดหน่อยจริงป่ะไม่รู้นะ ไอหมอนี่ อืม
อืม
กูเกลียดอีแน่
เงียบ ไอ้หมอนี่นี่มันดื้อจริงๆเว้ย
ถอดกางเกงเลยไหมถอดกางเกงเลยไหม
ความคิดดี
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ฮู้สะใจว่ะ
บอกให้มึงอยู่นิ่งๆ
เพียง
เงียบ
เดี๋ยวจะมัดมึงไว้หลายๆวันเลยแล้วให้ลุงชัยซ่อนตัวมึงไว้ไม่ให้ใครเห็น อย่ามาพี่มองโจแล้วก็โย ไพทานใช้ใช้ไม่ได้พี่นะใจ เฮ้ยกูมัดแน่นมึงอย่าคิดจะหลุด
ไม่หลุดแล้วนี่มัดจริง ไม่ได้มัดแกง
ไก่สิเหรอ สวยนะ มันดูสิ
ฮู้มึงจะเอาอะไรไปหนีเนี่ยปากของมึงเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะมึงเนี่ย
เฮ้ยเงียบปากซะ มึงเอาของไปขายที่ไหน
เขาไปยังไง ที่ไทยเขาไปยังในนี่อ่ะ
มึงเอาของไปขายที่ไหน
แล้วเขาไปยังไง
ไปจริงเลย
เฮ้ย เฮ้ย โลไม่อย่างแน่
อืมเสียบดากสักทีไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่นิ่งๆไม่อยู่เอาจริงนะเอาจริงนะมึงอยู่นิ่งๆ
เมื่อไรยี่
เอาทองดง
เมื่อไรยี่
ทองโนทองดงมานา คุยพูดระบายอยู่นะมันนานแล้วนะข้างเผลอ
เมื่อไรยี่เนี่ย เมื่อไรยี่เนี่ย แกก็เผื่อว่าหมดรู้จัก
งั้นอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยไม่ต้องมาพูดจาดี
โอ้นั้นกระทืบผมยับเลยอย่างนี้มาพูดเพอเฉยเลย
แหมมึงเนี่ยวันนี้ไม่มีของเนี่ยเหมือนหมาตัวหนึ่งเลยนะ เออ วันนี้ไม่ได้เอาเพื่อนมาด้วยเหรอ
เพื่อนมันทิ้งมันไปแล้วมั้งผมว่า
เพื่อนมันน่าจะรู้ตัวนะว่าใครเป็นใคร
อ้าย
เฮ้ย
ลุง ผมคิดอะไรออกแล้ว
ว่า
เดี๋ยวเราคุยกันมันสักพักเอามันไปวางไว้ตรงถนนกันไหม
ได้
ลากมันออกไปในหมู่บ้านอะจับ
เฮ้ย
จับมันไปตรงถนนนะ
เฮ้ยเมื่อไรยี่เมื่อไรยี่
ผมว่าอะไรเป็นอะไรที่ดีนะ
เมื่อไรยี่แน่
ลุง
เมื่อไรยี่
ได้
แต่ว่า
ไอ้ภาษายี่ยี่เพลย
ต้อง
เมื่อเมื่อเบานะใช้เรื่องกี่ไอ้
แต่ต้องลาก
เพลยเมื่อเมื่อเบานะใช้เรื่องกี่ไอ้
เฮ้ย เยี่ยม
นั่นใช้เพลยมึงเมื่อเบานะเสียไม่ไทยเขาไปย้องอ่ะ อยู่เมื่อกี้ใช้ของเอ๋
ใครเออเลยพี่แน่ ใครยังไงเด้อ
มึงดูเสียยี่เลยยี่อ่ะอยู่สามเมตรละ
ทีนี้มาสำนึก โหนอน
เฮ้ย
นอนมันดักนอนรอแค่ตรงนี้เลยนะ
ยจู ยจู เพลยเลยยจู จะไม่เอา
ใครเนี่ย
จะไม่เอา
เฮ้ย ไม่เนียน
เบา
ไม่เนียน มึงร้องไม่เนียน รู้เปล่า
จะไม่เอา
ๆลุงได้มัดขาไหม
เลยเลย
มันเดินได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมแกะขามันให้นะลุง
นี่มันแกะไอ้สันเลย
เลยเลยจะไม่เอา
เดี๋ยวเราออกจากป่านี้เมื่อไหร่ก็
ไม่เนียน
ล่างเป็นถนนเลย
ก็บอกอยู่ว่าไม่เนียน
โอ้ยมันร้องห้องร้องไห้ไอ้นี่ อืมวันนั้นดุเลยนะ
จะ
เปิดหน้าประจานดีเลยไหมเนี่ย
ผมว่ามันก็ไม่ธรรมดานะลุงวันนั้นหนีรอดด้วย
สงสัย
น่าจะมีวิชาอะไรติดตัวผมว่าเนี่ย
วันนี้ของลงเหรอครับ ฮะ
อืมแปลกดีเว้ย
วันนี้ของเองลงเหรอ
ไหนไหนลองยืนให้ดูดิยืนให้ดูหน่อยแล้วชี้เท้า
ไม่จะเพื่อนะ
ชี้เท้า
จะเพื่อ
ชี้เท้า
หลายอารมณ์หลายอารมณ์ หลายอารมณ์
ยืน
เอา
เอายืน
ลุกขึ้นเอา
ยืน ฮู้
ช่วยตัวชิงโน
สะใจ
ตัวคิงเซ
อ้าวแจ๋ว ดีดีดี ฮู้
โอ้ยมันอยู่ท่านี้แหละ
สะใจว่ะ <laughs> ฮู้ สะใจเว้ย อย่ามาเมื่อเดี๋ยวโหลงขอบตาดำปีเลย
แม่งยามั้งนะ
อันนี้น่าจะเล่นว่ะ
หลายอารมณ์จริงๆเลย
เฮ้ยโดดละโดดละ โดดละ
อยู่ที่ไหน
เด็กเก่งไว้ไอ้นี่
เฮ้ยแม่
อืม
เงียบซะ
เฮ้ยมันเดินได้จริงวะ กูว่าจะแกะเชือกให้สักหน่อย มันเดินได้จริงเว้ย
เร็วดิวะ เร็ว อะไรอารมณ์ฉุนเฉียวเหรอ
ไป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 
เร็ว
มึงนี่เยอะจริงๆเลยนะ ตอนดึกๆอย่างนี้ไม่น่ามีคนขับ
เร็ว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 
ลุง
ฮะ
ดึกดึกๆอย่างนี้จะมีคนขับรถมาเองไหม
น่าจะมีพวกวิบากหรือว่าคนขนของเนี่ยน่าจะผ่านไปผ่านมานะ
น่ามีแล้วมั้งลุงดึกขนาดนี้ จับมันแกล้งไว้ตรงนั้นแหละมั้ง
แล้วก็แขวนคอไว้กลางถนนนี่แม่งเลยมั้ง
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันลุง เดี๋ยวเราซ่อนมันไว้ก่อนไหม เปลี่ยนดีกว่าทุกคน คือวันนี้คงเอากลับไม่ทันละ เดี๋ยวซ่อนมันไว้แล้วเราต้องรีบเดินทางกลับอีกไงลุง มันคงจะช้า
โอ้ยสตา เงียบ เงียบ ตัวตัวอะไรกันเนี่ย
ถ้ามึงอยู่เงียบๆมึงจะไม่โดนเลย
กูเจอแม่
โอ้ว่ายอย่างเดียวเลยลุงว่ายสวยวะ
มันก็รู้กันไหลกันเลย
เฮ้ยว่ายสวยวะ
มันน่ะเบอร์เดียวมันน่ะกันลูก เยอะ ไม่ใช่ละเปิงกำมือมึง มึงไหวฉันแล้วมึงก็กวนตีนกู เพื่อนเล่นมึงนะเว้ย
อืมไอ้นี่
มึงนี่ต้องเป็นคนยังไงวะ
เก็บอะไรสมัยอะไรอย่างเนี้ย เก็บอะไร
ลง
เฮ้ยมีแพ้ด้วยเว้ย
กินไก่ไอ้นี่อยู่นะ อือฮึ
มีแพ้ด้วยเว้ย
ฮะ เก่งดีนะ
เฮ้ยลุง เดี๋ยวซ่อนมันไว้นี่แหละคืนนี้เดี๋ยวดึก ดึกเกิน เอาไหม
สามีเนี่ย
ลุง
ว่าไง
เดี๋ยวลุงซ่อนไว้นี่แหละ
สามีขี้เนี่ย
เดี๋ยวเรารีบไปกัน
เลยอยู่เนี่ย
ได้
ฮะกลัวเสือเหรอเออให้เสือกินมึงนี่แหละ
เออ
สามีขี้เนี่ย
แถวนี้เขาว่ามีเสือด้วย
ไอ้สมิงชอบ
มัดเด็กเสือกินแม่งเลยมั้ย
สามีเนี่ยเลยเนี่ย
ลุง
ฮะ
ใช้วิชาอะไรก็ได้จัดเลย เดี๋ยวเรากลับกันก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ลุงใช้นะครับใช้
เลย
อะไรสักอย่างนะครับ
เลยนะ
พลางตานะครับไม่ให้ใครเห็นนะครับ
มันเจอเลยนะ
เดี๋ยว ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
มันเจอ
เดี๋ยวไปก่อนทุกๆคนบ๊ายบายครับ